มาแถวสี่เดียวเอารถไถนะ รถไถวิ่งไปไกลไม่ได้ลูกไม่มีบอกเอาปล่อยเลยเอาปล่อยสันเลย แต่ปล่อยไปมีดทาง อันเองรถไถไม่มีบอกแกเลยลูกรถไถก็ไปก็จะไปไหลไกลมากินข้าวเด้ออัน หาข้าวกินไก่กินมันลูกวันนี้หาข้าวกินไก่กินมันไม่นั่งกินไม่จอด เต้เต้พยายามไปให้ได้ตรงกลางๆเด้ออย่าให้เบียงซ้ายเบียงขวาเด้อเด้อ ไม่แจ็คไม่เกี่ยเอียงซ้ายผมผมใส่เต็มเลย ครับครับ หันมาหาข้าวกินเลย
ถ่ายรูปกันหน่อยอาจารย์ ลง YouTube
ลงยูทูบ
ครับ โอ้ฝนมาเลย เมื่อกี้ตกกันแล้วแล่ตาย
ตกอยู่นี่
ครับ
เอาโต๊ะเอาไปไว้
เออ มันจะมาอีกด้วยเนาะ
แล้วมาเลยครับ
เดี๋ยวมาอีกคันหนึ่งครับ
เหลือไว้คันเดียว
โอเคครับ ฝนจะตกเหรอพี่น้องเอ้ย มาแล้วครับ